สวัสดีครับ เรามาชมเหรียญโภคทรัพย์ปี 2536 หลวงพ่อเกษมเขมโกกันนะครับ จุดแรกนะครับ เรามาดูลักษณะตัวโค้ดนะครับ ลักษณะจะเป็นการตอกนะครับ ต่อมาครับการแกะบล็อกตัวนางกวักนะครับ จะมีความคมชัดและสวยงามมากๆเลยนะครับ ลักษณะพื้นเหรียญจะมีความเรียบตึงสวยงามครับ เรามาชมการแกะบล็อกตัวหนังสือนะครับ จะมีความคมชัดและมีลักษณะเป็น2ชั้นแบบนี้นะครับ ต่อมาครับเรามาชมด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือและพื้นเหรียญจะมีความเรียบตึงนะครับ การแกะบล็อกตัวหนังสือจะมีความคมชัดครับ เราจะเห็นเม็ดติ่งอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ ตามที่ลูกศรชี้นะครับ และต่อมาครับจุดนี้เราจะเห็นเส้นแตกครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่จะมีลักษณะเป็นเม็ดติ่งครับ เรามาชมลักษณะขอบตัดของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญจะมีการตัดฉีกขาดแบบผิวมะละทั่วทั้งเหรียญนะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดบันทึกไว้เป็นความรู้ได้นะครับ สวัสดีครับ